อุ้ย ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง
mei mark tv
เมยมา ค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ รีวิวของ ep สี่ วู้ฮู้ วันนี้จะมารีวิว ตากีมิมิเฮ้ย ไม่ใช่
กีตาร์มินิ
กีตาร์มินิเฮ้ยถูกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มินิกีตาร์กีตาร์มินิ ฮ่า ว่ามันจะสนุกมากแค่ไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ หน้าตาของนางก็หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบมินิเนาะ พอได้ด้วย อันนี้คือกีตาร์ two in one นี่ตรงนี้จะเป็นกอง พอดังก๊อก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  แล้วตรงนี้ก็มีสายสะพายด้วยตรงกระเป๋าของนางนะคะ มีสายสะพายด้วยเราจะสะพายให้ดูนะคะ ฮะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่อะไร แบบไหนอะขอสะพายประกาศแป๊บนึง นี่ค่ะนางก็สะพายได้นะคะดูค่ะ นะคะ สะพายได้ด้วยเนาะนี่ แบบเย่ โอเคนะคะ เราก็จะมา แกะเป๋ากะของ กีตาร์มินิเลยค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ เราจะมา แกะตัว กระเป๋าของกีตาร์เลยนะคะ เขาก็จะมีซิปให้นะคะ ซิปรูดเอ้ยรูดซิปถูกแล้วค่ะ นี่รูดเลยค่ะ เอส อาร์ เสียงเปิด เสียงเปิดกระเป๋า ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า เอาใหม่ เมื่อไหร่เราจะเปิดเล่นสักทีเนี่ยฮะ นี่ค่ะด้านในเปิดมาก็เป็นแบบนี้เลยเปิดอ้า ชึบ โยนทิ้ง ตกใจค่ะทุกคนแป๊บนึงเด้อขอไปเก็บของก่อน กระเป๋าเนี่ยอ่ะ นี่ค่ะเปิดมาแล้วนะคะ นี่อันนี้เขาก็จะผูกเชือกติดไว้ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีปิ๊กให้ด้วยปิ๊กดีดนะคะปิ๊กดีดตรงนี้เรียกถูกไหมเนี่ย นะคะปิ๊กดีดนะคะปิ๊กดีด นี่ค่ะมันก็เป็นรูปหัวใจนะคะน่ารักมากเลยนี่ค่ะ ทุกคนกีตาร์นี้มีความแปลกยังไงบ้างคะ หนึ่งค่ะหนึ่งสายมี มันมีแค่สี่สายค่ะปิกีตาร์ปกติมีหกสายใช่ไหมคะ แบบ คือ ตรงนี้ค่ะ วงกลมมัน สงสัยไหมคะว่าทำไมกีตาร์มีแค่สี่สาย เพราะวงกลมตรงนี้มันเล็กค่ะ เขาก็เลยต้องใส่ให้พอประมาณ สายนะคะ เขาทำไมเขาไม่ใส่ออกไปเลย ไม่นั้นกีตาร์ก็ไม่มีเสียงค่ะ เราจะมาเล่น กีตาร์เลยนะคะ เอ้ยเอ้ยลืมบอกอย่างที่สอง อย่างที่สองค่ะ นี่ค่ะ มันมีสติกเกอร์ลวดลายด้วยค่ะ น่ารักมาก สามมีปิ๊กดีด้วย นี่ค่ะ คือสิ่งที่น่าสงสัยค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ ทำไมที่ปรับมันไปอยู่ด้านหลัง ไม่รู้กีตาร์ปกติมันอยู่ที่ปรับอยู่ด้านหลังหรือเปล่า ก็มาเล่นกันเลยนะคะ ลองเล่นแบบมีปิ๊กดีด เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้มันก็จะสวยมาก น่ารักที่สุดเลยค่ะ เมื่อกี้ก็เห็นว่าพี่เล่นไปแล้วนะคะ เสียงก็พอไหม หรือว่ายังไง พี่เพิ่งฝึกเล่นกีตาร์ครั้งแรกนะคะ นี่คือกีตาร์ตัวแรกของพี่ค่ะ ตอนที่ยังพี่ไม่มีกีตาร์นะคะเนี่ย แบบคือพี่ชอบไปยืมกีตาร์ของพี่ชายมาเล่น แต่พี่ชายก็ไม่ให้เล่น <laughs> เพราะอะไรก็คือพี่ชายกลัวกีตาร์สายกีตาร์ขาด เออ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่พี่ชายไม่อยากให้น้องเล่น สอง บางทีพี่ชายเล่น เล่นสายดีใช่ไหมคะ บางทีมันอาจจะเป็นของคนอื่นค่ะ สาม บางทีพี่อาจจะเล่นเพี้ยน
ไป ตัวนี้ด้วย
ว้าว น้องมาร์คมีสไปเดอร์แมนค่ะ น้องมาร์คเขามีสไปเดอร์แมน นี่สไปเดอร์แมนของน้องมาร์ค
แล้วก็อีกตัว
นะคะ ว้าว น่ารักสุดๆเลย
นี่มีหลายตัว
น้องน้องมีหลายตัวนะคะ มีฮักแล้วก็กัปตันอเมริกาด้วย น้องมาร์ค <laughs> นี่รายการรีวิวกีตาร์ นี่รีวิวกีตาร์แต่นี่มารีวิวอเวนเจอร์ แล้วก็จะมาบอกข้อดีและข้อเสียของกีตาร์เลยนะคะ ก็คือข้อดีของกีตาร์ก็คือเป็นการฝึก จินตนาการดนตรี หรือการฝึกเล่นดนตรีภายในตัวได้ค่ะ สอง เป็นการที่ <laughs> ยังไง ของกีตาร์นะคะ ก็คือบางทีถ้าเราซื้อกีตาร์แบบแบบใหญ่มานะคะ มันจะอาจจะทำให้เราหนักตัวได้ค่ะหนักนะคะ กีตาร์ใหญ่หรือของผู้ใหญ่นี่หนักนะคะ ส่วนกีตาร์ที่พี่ซื้อมันเป็นแบบเด็กเนาะน้องม้าก็มีอีกคนนึงนะคะ เหมือนกันเลยสีเหมือนกันอะไรเหมือนกันหมดเลยนะคะ โอเคนะคะ และสองเสียเงินด้วยค่ะสองเสียเงินนะคะสามไอตรงนี้เป็นพลาสติกค่ะ มันอาจจะทำให้กีตาร์เราแตกได้ค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ และโอกาสหน้าอยากให้มันทำคลิปอะไรก็ คลิปด้วยนะคะ บ๊ายบาย มากนะคะ บ๊ายบาย ไปกันแล้ว ฟังเสียงกีตาร์ครั้งหนึ่งก่อนลา บายบาย